เสาร์เนี้ยไปเที่ยวทะเลกับแม่ไหม เราไม่ได้ไปกันนานแล้วนะ
หนูไม่ว่างค่ะแม่ ช่วงนี้อาจารย์สั่งงานเยอะมาก
จะไปแล้วเหรอ มากินข้าวก่อนสิลูก
หนูไม่หิวค่ะแม่ เดี๋ยววันนี้ต้องรีบไปด้วย นุ่นไม่คิดว่าเธอจะทำแบบนี้กับเรา ไม่เคยคิดเลยว่าเพื่อนจะทำกับเพื่อนได้ลงคอ
อะไรของไม้ ต่อไปไม่ต้องมายุ่งอีกนะ
พี่โอม อย่าทิ้งไม้นะ ไม้รักโอมนะ
ทำอะไรนะ
แกจะทำอะไรวะ
ทำร้ายคนแก่เหรอ
ทำร้ายคนแก่เหรอ
อะไรของไม้ไม่ต้องมายุ่งอีกนะ
นุ่นไม่คิดว่าเธอจะทำแบบนี้กับเรา
น้องสาว มาคนเดียวเหรอครับ
จะไปแล้วเดี๋ยวจ๊ะ ให้พี่ไปส่งเถอะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ย เอาไปในรถ ไอ้น้อง อย่ายุ่งดีกว่า
มีอะไรกันวะ อยากตายใช่ไหม
ทำไมแกซวยอย่างนี้วะ โอมก็เลิก แกยังมาเจอไอ้โรคจิตอีก
ทำไมชีวิตฉันเจอแต่เรื่องแย่
แกไม่ต้องคิดมากนะเว้ย ปล่อยไปเถอะ คนแย่ๆแบบไอโอม เดี๋ยวสักวันแกก็ต้องเจอคนดีๆ เชื่อฉันสิ
ขอบใจแกมากนะบี แกเป็นเพื่อนที่ดีตลอดเลย
คนอื่นไม่รักเธอ ฉันรักนะ
ถ้าไม่มีแก ฉันคงทำอะไรไม่ถูกเลย
แล้วนี่แม่แกใกล้จะกลับมาหรือยัง
แม่น่าจะกลับมาเร็วๆนี้แหละ
ฉันต้องกลับก่อนนะไมค์ป่านนี้แม่ฉันคงบ่นแย่แล้วละ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ที่มอนะ
โอเค ขอบใจมากนะบี
ทำไมวันนี้ลูกไมค์ดูเศร้าๆ มีอะไรไม่สบายใจเหรอลูก บอกแม่ได้ทุกเรื่องนะลูก
<laughs> ไม่มีอะไรหรอกค่ะแม่ วันนี้แม่เหนื่อยไหมคะ
นี้ไม่ค่อยเหนื่อย งานไม่ค่อยเยอะ แล้วไมค์กินอะไรหรือยังล่ะลูก
ไม่กินแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำนอนแล้วนะ ไมค์ก็รีบนอนนะ อย่านอนดึกล่ะ
ได้ค่ะแม่
ฉันว่าคืนนี้เราไปหาอะไรกินเพื่อคลายเครียดกันดีกว่า ได้สิบี เธออยากกินอะไร กระทะดีไหม หรือว่าชาบูดี
ชาบูก็ได้ เดี๋ยวเราเลี้ยงเอง
พี่โจข้างหลังน่ะ หล่อมาก รวยมาก แซ่บมาก
สวัสดีครับ น้องชื่ออะไรล่ะครับ
เออ ชื่อไมค์ค่ะ
พี่โจนะครับ พี่เห็นไมค์มาหลายครั้งแล้ว แต่ไม่กล้าทัก
แล้วพี่โจมีอะไรหรือเปล่าคะ
คือว่าเดี๋ยวพี่กับเพื่อนมีทริปไปเที่ยวกัน เลยอยากจะชวนไมค์กับเพื่อน สนใจไปด้วยกันไหมครับ
เฮ้ย ไปไหม น่าไปอ่ะ
มันจะดีเหรอ เพิ่งรู้จักกันเอง
เดี๋ยวเอาไว้ใกล้ๆ แล้วพี่ถามอีกทีก็ได้ครับ ไว้เจอกันอีกนะครับ
เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ พี่โจเขาจะชวนพวกเราด้วยว่ะ ฉันอยากไปอ่ะ
โห
ไปกันนะ
เธอจะไปจริงๆเหรอบี
ไปดีนะ ไปด้วยกัน
ใจนะไมค์เพื่อนน่ารักที่สุดเลยที่เลี้ยงชาบูอิ่มมาก
ไม่เป็นไรหรอกไม่ใช่เรื่องใหญ่ นี่บีจะกลับบ้านเลยไหม
ใช่ใช่ฉันต้องรีบกลับแล้ว เดี๋ยวกลับช้าแม่ได้ฆ่าฉันแน่
โอเคได้ได้เอาไว้พรุ่งนี้เจอกันนะ
แล้วเจอกัน
เอ้ย เจ้าแมว มานี่มา
กันคนไว้ อย่าให้ใครเข้า
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
นี่อะไรกันมา
เฮ้ย คนตกตึก
โอ้
แม่
น่ากลัวมาก มาได้ไง
มีคนเรียก
ช่วยถอยออกไปหน่อยครับ
แม่เป็นอะไรคะ เกิดอะไรขึ้น แม่อย่าเพิ่งตายนะ
แม่ แม่อย่าตายนะ
แม่ของหนูมีญาติที่ไหนอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะ หนูอยู่กับแม่เพียงสองคน ตากับยายเสียไปแล้วค่ะ
แม่หนูมีศัตรูที่ไหนไหม หรือว่ามีปัญหากับใครบ้างไหม
ไม่มีนะคะ แม่ไม่เคยมีปัญหากับใครเลย
การสอบสวน แม่ของคุณอาจจะไม่ได้ตกลงมาเอง น่าจะมีคนผลัก
จริงหรือคะ สารวัตรต้องช่วยจับคนร้ายให้ได้นะคะ
โอเคครับ เราจะพยายามอย่างเต็มที่ หากคุณต้องการอะไรคุณสามารถติดต่อผมได้
ขอบคุณมากค่ะ เป็นไงบ้าง บี ฉันจะอยู่ยังไง ฉันไม่มีใครนอกจากแม่แล้ว
ยังมีบีไง บีจะอยู่เคียงข้างไมค์เอง เราต้องหาฆาตกรให้ได้
น้องไมค์เสียใจด้วยนะครับ เรื่องคุณแม่
พี่โจ ขอบคุณนะคะพี่
ถ้าไมค์ติดปัญหาอะไร พี่พร้อมจะช่วยเหลือทุกเรื่องเลยนะ
พี่โจใจดีมากเลย ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงไมค์
ไม่ต้องเกรงใจนะไมค์เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะครับ
ฉันว่านะ พี่โจเขาชอบแกแน่เลยว่ะ ฮะ จริงเหรอ
พี่เขาจะมาชอบคนอย่างฉันเนี่ยนะ
นี่นาย นายใช่ไหมที่ฆ่าแม่ฉัน ช่วยด้วยค่ะ โจรโรคจิต
เฮ้ยจริงนี่
นายจะหนีไปไหน
จะหนีไปแล้ว
นายใช่ไหมที่เป็นคนฆ่าแม่ฉัน
เธอใช่ไหมที่ชื่อไมค์
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป